ครับก็สวัสดีช่วง บ่ายๆนะครับของวันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคม 2567 นะครับผม นะครับหลังจากที่น้าป้อนะครับไปแข่งขันกีฬาฟุตบอลนะครับนี่นะครับมีลูกปั่นฟรีคิกคนสวยนะครับของน้าป้อนะครับ นี่นะครับน้าป้อปั่นฟรีคิกเอ้าโหนะครับเกือบเข้านะครับนะครับ นี่หลังจากน้าป้อไปเตะฟุตบอลมาตอนนี้น้าป้อก็ มีเวลา มาทำมีดให้แล้วนะครับ โดยวันนี้นะครับน้าป้อมี มีดมานำเสนอจำนวน4เล่มนะครับในราคาเล่มละ790 บาทพร้อมส่งแล้วกันนะครับราคาเล่มละ790 บาทนะครับที่รอยปัดใหม่ๆนะครับนะดูรอยปัดใบใหม่ๆนะครับโดยเล่มที่1นะครับใบมีดยาว 10.5 นิ้วนะครับด้ามยาว 6 นิ้วนะครับท้องกว้าง 2 นิ้ว สันกกหนา 6 มิลไล่ระดับนะครับนี่นะครับเล่มที่1นะครับนี่ แล้วป้อเพิ่งปัดเสร็จใหม่ๆเลยนะครับเนี่ยนะครับทุกเล่มนะครับผมเดี๋ยวดูได้นะครับ เล่มที่2นะครับใบมีดยาว 10.5 นิ้วนะครับด้ามยาว 6 นิ้วนะครับท้องกว้าง 2.2 นิ้ว สันกกหนา 6 มิลไล่ระดับนะครับ นี่นะครับผม โดยทั้ง4เล่มนะครับเป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบขึ้นรูปชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับอบคืนไฟ2รอบนะครับ ต่อมาเล่มที่3นะครับ เล่มที่3เล่มนี้นะครับใบมีดยาว 10.5 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 6 นิ้วนะครับท้องกว้าง 2.5 นิ้วนะครับสันกกหนา 5 มิลไล่ระดับนะครับนี่นะครับสวยงามมากนะครับ ด้ามและฝักทำจากแก่นไม้ประดู่นะครับ ไม้ประดู่เป็นไม้มงคลของประเทศเวียดนามนะครับผมนะครับเป็นไม้ประจำชาติเวียดนามนะครับ เล่มที่4นะครับใบมีดยาว 10.6 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 6 นิ้ว ท้องกว้าง 2.3 นิ้ว สันกกหนา 6 มิลไล่ระดับนะครับ น้าป้อเสนอขายในราคาเล่มละ 790 บาทนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับน้าป้อออกมาทีเผลอนะครับ เวลาลูกค้าเผลอน้าป้อก็จะนำมาลดราคานะครับจากปกติราคา 1,280 บาทนะครับ เสนอขายในราคา เล่มละ 790 บาทนะครับถูกสุดๆนะครับผมนะครับ สี่เล่มนี้ขอสงวนเป็นเงินสดแล้วกันนะครับขอสงวนเป็นเงินสดนะครับแต่ถ้าจะเป็นปลายทางก็เก็บบวกเพิ่ม100 บาทนะครับเป็น890 บาทพร้อมส่งนะครับแต่ถ้าเป็นโอนเงินสดเข้าบัญชีธนาคารก็ราคาเล่มละ790 บาทพร้อมส่งตามนี้เลยนะครับ สนใจทักไปที่เบอร์ 0639845673 นะครับ ทาง ID Line ก็ 0639845673 เหมือนกันนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับผม